และแล้วกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็มาแล้วทุกคน หลังจากที่มันไปโผล่อยู่เซิร์ฟเวอร์เกาหลี มันเข้าเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเซิร์ฟ global เนี่ยเขาก็ไม่รอช้า เขากลัวพวกเราจะเฉา เพราะว่าเกม night crow เนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยม มันก็เลยเป็นการดึงลูกค้าฐานลูกค้าส่วนหนึ่งไปที่เกมนู้น และผมคิดว่าถ้าเกิดกิจกรรมเนี้ยเข้ามา มันก็อาจจะดึงลูกค้าบางส่วนกลับเข้ามาได้ แต่ไม่รู้ว่าจะยืนยาวได้แค่ไหน รวมไปถึงคนที่เลิกเล่นไปแล้วก็อาจจะกลับเข้ามา กิจกรรมนี้มีชื่อว่าหุบเขาแห่งชีวิตและความตาย นี่คือกิจกรรมที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเท่าเทียมกัน คือมันจะวัดกันที่กึ๋นแล้วก็ทีมเวิร์กไม่ใช่วัดกันที่จำนวนเงินที่เติมลงไป เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไง คือพอเราเข้าไปในฉากเนี่ยฉากต่อสู้นะ เราจะมีเลเวลหนึ่งร้อยเท่ากันหมด นอกจากเลเวลหนึ่งร้อยที่เท่ากันแล้ว เลเวลของ skill มันก็ยังเท่ากันอีกด้วย เนี่ย ไอ้ตรงหัวข้อวิชา เราจะมีเลเวลที่แปด แปดหมดเลยนะ เท่ากันหมด แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมเนี่ย มันมีสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็จะต้องรู้ด้วยนะ วันนี้ผมหยิบมาฝากแหละ อย่างแรกเลยก็คือการเข้าหัวข้อนี้เรามาได้ที่ portal แล้วก็อยู่ขวามือสุด หุบเขาแห่งชีวิตและความตาย เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก แต่ไม่เป็นไร ผมได้เตรียมมาไว้ให้แล้ว และคิดว่าถ้าทุกคนได้รู้ก็น่าจะเข้าไปสู้ได้แบบไม่ตะกุกตะกัก อย่างแรกก็คือวันเริ่มต้นกิจกรรม เขาจะจัดเป็นฤดูกาลก็คือหนึ่งเดือนมีสองครั้ง โดยจะเริ่มฤดูกาลแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม มีทั้งหมดสองรอบนะ รอบแรกจะเป็นรอบเที่ยง สิบ นาทีไปจนถึงบ่ายโมง สี่สิบ นาที อันนี้เป็นเวลาไทยนะ ไม่ใช่เวลาเซิร์ฟเวอร์ แต่ถ้าคุณอยู่เล่นอยู่โซนอื่นที่ไม่ใช่โซนเอเชียเนี่ย คุณต้องไปคำนวณเวลาใหม่อีกทีหนึ่ง ส่วนรายละเอียดกิจกรรมเนี่ย มันก็จะมีประมาณนี้ก็คือว่าจำนวนสมาชิกตรงเนี้ยมันจะระบุว่า ห้าสิบ คน แล้วก็ทีมเนี่ยก็คือ สิบ ทีม การปรับค่าสถานะต่างๆ เห็นไหมว่าเขา fix มาเลย เลเวล หนึ่งร้อย แล้วก็ skill เลเวล แปด เวลาในการต่อสู้เมื่อคุณเข้าไปในฉาก คุณจะมีเวลา สิบสอง นาที เขาก็ระบุไว้ชัดเจน ส่วนการตั้งค่าการต่อสู้เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับจัตุรัสหรือไม่ก็ลับแลที่เราจะต้องใช้ตั๋วในการเข้า ตั๋วเขาก็มีบอกไว้นะว่า สามทับสาม นี่อาจจะเป็นตั๋วรอบฟรีที่เราสามารถเข้าไปได้ แต่ถ้าต้องการที่จะเข้ามากกว่านั้น อันนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะ ของรางวัลเขาก็บอกไว้แล้วนะว่าเนี่ยมีตามดังต่อไปนี้ แต่ถ้าคุณได้รางวัล เอ็ม วี พี เนี่ยคุณก็จะได้อุปกรณ์สืบชิ้นใหม่ และอุปกรณ์สืบชิ้นใหม่นี้ มันก็จะได้จากกิจกรรมนี้แหละเป็นหลัก อย่างที่สองเนี่ย การเข้าเล่น การเข้าเล่นก็จะเข้าได้วันละสามครั้ง คือผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วรอบที่หนึ่ง สมมติว่าคุณเข้าไปแค่ตั๋วเดียว แล้วคุณจะเข้ารอบเอ่ออีกสองตั๋วเข้าไปเป็นรอบที่สองมันสามารถทำได้ไหม หรือว่าเขาวัดเป็นรอบต่อรอบไปเลย ถ้าคุณเข้ารอบแรกไปแล้วคุณใช้ตั๋วไม่หมดก็คือตัดสิทธิ์ไป อันนี้ยังไม่แน่ใจต้องรอวันที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน อย่างที่สามก็คือกฎการเล่นอันนี้สำคัญมาก เมื่อเราเข้าไปอย่างที่บอกเราจะมีเลเวลตัวละครที่หนึ่งร้อยแล้วก็เลเวล skill เลเวลแปด เนื้อหาภายนอกทั้งหมดจะไม่สามารถนำมาใช้ในกิจกรรมนี้ได้ เนื้อหาภายนอกเช่นอะไรบ้าง การฝึกฝน แถบเนี้ยใช้ไม่ได้นะ ด้านในเขาจะไม่ได้เอามาคำนวณด้วย แต่อันที่เอามาคำนวณรู้ไหมว่ามีอะไร มีสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณเนี่ย ถ้าผู้เล่นคนไหนมีสัตว์ทองเยอะๆ คุณได้เปรียบแน่นอน เพราะว่าเขาจะเอาสัตว์วิญญาณเนี่ยไปรวมคำนวณในกิจกรรมนี้ รวมไปถึงลูกแก้ววิญญาณด้วยทุกคน นี่ลูกแก้ววิญญาณใครที่มีเยอะมีใส่เยอะ อันนี้เอาไปรวมคำนวณในกิจกรรมหุบเขาแห่งชีวิตและความตายด้วย ที่สำคัญยังมีอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์สืบ อันนี้เหมือนกับว่าเขาจะเอาเข้าไปข้างในเหมือนกัน อุปกรณ์สืบมันน่าจะอยู่ที่อุปกรณ์เสริมเนี่ย อันนี้ก็จะถูกคำนวณในกิจกรรมนี้ แต่ว่านอกเหนือจากนั้น พวกเราจะไม่มีคือไม่ไม่สามารถที่จะใช้คอนเทนต์เหล่านั้นได้ คือพวกเนี่ยสภาวะร่างกายพลังชีพฝึกฝนสันโดษ แต่ผมไม่มั่นใจว่าศักยภาพเนี่ยเขารวมเข้าไปด้วยไหมนะ ส่วนคัมภีร์โบราณไม่นับรวม ก็คือไม่สามารถใช้ได้ในกิจกรรมดังกล่าว เพราะฉะนั้นใครที่มีคัมภีร์แบบล้ำหน้าเพื่อนแบบนี้ไม่มีประโยชน์ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเมื่อเราเข้าไปฆ่าม่อน ฆ่าคน ฆ่าบอส แล้วก็ทำลายหินจินดา หลังจากฆ่าและทำลายสิ่งเหล่านี้ได้ เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าลูกแก้ว status แต่ละสีเนี่ยมันก็จะได้แต้ม status ที่แตกต่างกัน ซึ่งมันจะโชว์อยู่ในตารางนี้เลยทุกคน แสดงว่าการเข้าไปเนี่ยถ้าเราฆ่าคนได้ฆ่ามอนได้ มันก็จะ drop มาเป็นลูกแก้วแล้วเราก็จะต้องไปเก็บเอา ในช่วงเวลานี้แหละที่เราจะเกิดการห้ำหั่นต่อสู้แย่งชิงกันเพื่อให้ได้มาซึ่งลูกแก้ว status และยิ่งเราเก็บสะสมลูกแก้วได้มากเท่าไหร่ stack ที่เพิ่มเข้าไปมันก็จะมากขึ้นเท่านั้น และมันมีการวัดเป็นระดับเลเวลด้วยนะ คือการเก็บลูกแก้วเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้น แล้วก็มีระดับบอกไว้อย่างชัดเจน อย่างเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหกเนี่ยเราจะได้เป็นออร่าสีเขียว เหมือนกับเป็นกลุ่มของชั้นดี ถ้าเป็นเลเวลเจ็ดถึงสิบสองออร่าคุณจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อย แต่ถ้าเลเวลสิบสามไปจนถึงยี่สิบสี่อันนี้ออร่าคุณจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และเลเวลสุดท้ายก็คือยี่สิบห้าไปจนถึงสี่สิบแปด ออร่าคุณจะกลายเป็นสีเหลือง ส่วนการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็มานาของตัวละครเนี่ย ให้คุณมองหาลูกแก้วสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้เท่าที่ดูในคลิปที่เขาโชว์มาเนี่ย ผมยังไม่เห็นลูกแก้วดังกล่าว ต้องไปรอดูของจริง อย่างที่สี่เมื่อเราเข้าสู่สนามรบนี่คือแผนที่ที่คุณจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ มันจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ คุณเห็นบอสที่อยู่ด้านนอกไหม หมายเลขเอ่อสี่ สาม แปด สิบ นี่คือบอสขนาดเล็ก บอสมอนขนาดเล็ก ถ้าเราไปตีไปฆ่ามันเนี่ย มันก็จะ drop เป็นลูกแก้ว status มา ถัดลงมาที่ถัดเข้ามาที่วงข้างใน มันจะมีบอสสามตัว ที่ไม่ใช่บอสตรงกลางนะ บอสเหลืองสามตัว อันนี้เรียกว่าบอสขนาดกลาง ถ้าเราไปตีมันเราก็จะได้ drop เป็นลูกแก้ว status เหมือนกัน และบอสตัวใหญ่ล่าสุด เอ้ยไม่ใช่บอสตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือบอสที่อยู่ตรงกลาง อันนี้จะ drop ลูกแก้ว status แบบเยอะมาก แทบจะท่วมสนามกันเลยทีเดียว ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสและก็จำให้ได้นะ ช่วงเวลาการเกิดของบอส สิบสอง นาทีไปจนถึง แปด นาที ก็คือช่วงลากยาวตั้งแต่พอเราเข้าไปเวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆ จาก สิบสอง ไปจนจนถึงเหลือ แปด นาทีเนี่ย เขาบอกว่าให้เราตามหาหินจินดามณี ไอหินจินดามันจะมีลักษณะรูปร่างเป็นประมาณนี้นะ เราจะต้องวิ่งตามหามันจะเกิดแบบสุ่ม และพอนาทีที่ สิบเอ็ด บอสเล็กจะเกิด มันจะเกิดอยู่ นั่นแหละ ไอ้วงนอกอ่ะ มันจะเกิด แล้วเราก็ไปตีมัน พอตีเราก็จะ drop มาเป็นลูกแก้ว status ทีนี้พอมาถึงช่วงนาทีที่แปดลงมาไปจนถึงนาทีที่สี่เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ มันจะมีวงแหวนสายฟ้ายักษ์เนี่ยถือกำเนิดขึ้น ตรงนี้ให้ระวังให้ดีๆ เพราะถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณตายอยู่ในวงแหวนนั้น ลูกแก้ว status ที่คุณเก็บมาได้ มันอาจจะหายไปบางส่วน ช่วงสุดท้ายก็คือช่วงสี่นาทีที่เหลืออยู่ก่อนที่กิจกรรมจะหมดเนี่ย วงกลมสายฟ้าดังกล่าวเนี่ย ไอ้สายฟ้าเนี่ย มันจะมีการขยายตัวใหญ่ขึ้น และบอสใหญ่จะเกิด ไอ้บอสใหญ่นี่แหละ เราจะต้องฝ่าวงไอ้สายฟ้าดังกล่าวเข้าไป และคิดว่าทุกคนน่าจะไปชุลมุนกันอยู่แถวนั้นน่ะ ใครจะได้บอส อันนี้ไม่ทราบจริงๆ อยู่ที่ว่าทีมเวิร์คของคุณเนี่ยจะแน่นปักขนาดไหน อ่ะ ทีนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าพอเริ่มต้นกิจกรรมเนี่ย หลังจากได้เข้าไปแล้วทุกคนจะต้องทำอะไรบ้าง น่าจะพอเป็นไกด์ได้ ทีนี้เรามาต่อกันที่อัปเดตเรื่องที่สองกันดีกว่า เรื่องนี้ใครที่มีกิ่งแดงเนี่ยเก็บไว้เยอะๆ สามารถเอามาอัพในช่วงนี้ได้การฝึกฝนสันโดษ เพราะมันได้ลดค่าใช้จ่ายในการในการอัพลงครึ่งหนึ่ง แต่เดิมมันน่าจะหนึ่ง สิบ เค มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ห้าไปหกเนี่ย และโอกาสสำเร็จก็เพิ่มขึ้น โอกาสที่ธาตุไฟจะเข้าแทรกลดน้อยลง เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาของการอัพฝึกฝนสันโดษ กิจกรรมนี้มันจะอยู่แค่ถึงสองเมษาเท่านั้นนะ สองอาทิตย์ คุณมีเวลาที่จะตามหาสิ่งเหล่านี้เพื่อมาอัพ นี่เป็นโอกาสของพวกคุณแล้ว เพราะโอกาสที่จะแตกซ่านมันลดน้อยลง อัปเดตเรื่องที่สามก็คือกิจกรรมร้านค้าเหรียญแคน อันนี้ผมต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ เอ็น เอ เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เหรียญแคนเลย เพราะมันต้องเหลือทรัพยากรไว้ประมูลปราสาทไว้ใช้ทำนู่นทำนี่หลายอย่าง จึงไม่สามารถที่จะซื้อของในร้านค้าแคนได้เลย แต่ไม่เป็นไร มันก็เอากิจกรรมนี้มาให้ผมผลาญเหรียญแคน ทีแรกก็รอเหมือนกันนะว่ามันจะเข้ามาตอนไหน ก็คิดว่าแพทที่แล้วจะเข้ามาดันไม่เข้ามา แต่ว่าไม่เป็นไรมารอบนี้เราก็มีเหรียญเหรียญแคนเนี่ยเหลือเยอะพอสมควร นี่ก็นั่งดูอยู่ว่าเราจะกดอะไรดี อันที่ผมน่าจะกดน่าจะกดอันนี้แหละ เนี่ยกิ่งแดงเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มันลดโอกาสแตก น่าจะเป็นจังหวะที่ดี ส่วนอุปกรณ์สืบก็อาจจะกดมาบ้างแต่ว่ามันจะโชคดีแบบนั้นไหม อันนี้ก็น่ากดนะทุกคนเนี่ย พวกพลังชีพสภาวะร่างกายเนี่ย อันนี้ใช้ได้ดีมากแล้วก็ได้ใช้ตลอด ไม่ว่าคุณจะทำสภาวะร่างกายอยู่ขั้นไหนมันได้ใช้แน่นอนน่ะ รวมไปถึงเหล็กมังกรนี่อันนี้ก็น่ากด น่ากดหมดเลยยกเว้นพวกเนี้ย ไม่ค่อยดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ สำหรับแพทอัปเดตรอบนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย